คุณผู้ชมครับ เสียงนกหวีดดังขึ้นที่ลอนดอนสเตเดียม เมื่อวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันยี่สิบห้า กลายเป็นวันที่เวสต์แฮมยูไนเต็ดอยากลืมให้เร็วที่สุด แต่ในความจริงพวกเขาจะไม่มีวันลืม เพราะนี่คือเกมที่เผยความจริงอันโหดร้าย ทีมขุนค้อนถูกเพื่อนบ้านร่วมเมืองอย่างท็อตแนมฮอสเปอร์ยำเละต่อหน้าแฟนบอลตัวเอง สามศูนย์ แบบไร้ข้อแก้ตัว เรากำลังพูดถึงลอนดอนดาร์บี้ที่แฟนบอลรอคอย ความร้อนแรงความดุดัน และศักดิ์ศรีที่ถูกเดิมพันบนพื้นหญ้า เก้าสิบ นาทีเต็ม แต่สิ่งที่เวสต์แฮมมอบให้แฟนๆ กลับเป็นความผิดหวังขั้นสุด ขณะที่สเปอร์สโชว์คลาสเกมรุกรับที่เด็ดขาด ราวกับเป็นการประกาศว่า นี่แหละสเปอร์สยุคใหม่ที่ใครก็ต้องกลัว คำถามคือ เกิดอะไรขึ้นกับเวสต์แฮม ทีมที่เคยแข็งแกร่งดุดัน ทำไมวันนี้ดูอ่อนปวกเปียก เหมือนคนไร้เรี่ยวแรง ครึ่งแรก เกมยังสูสี ทั้งสองทีมมีโอกาสบุกแลกหมัดกัน แต่ยังไม่มีสกอร์เกิดขึ้นจนเสียงนกหวีดพักครึ่งคันดังขึ้น ทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นการต่อสู้ที่สูสีในศึกดาร์บี้ แต่ใครจะไปคิดว่าเพียงแค่สองนาทีในครึ่งหลัง ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปตลอดกาล นาทีที่ สี่สิบเจ็ด Pape Matar Sarr กระโดดโหม่งลูกเตะมุมเข้าไปตุงตาข่าย เงียบกริบทั้งสนาม แต่แฟนบอลสเปอร์สระเบิดเสียงเฮอกึกก้อง นี่ไม่ใช่แค่ประตูขึ้นนำ แต่เป็นการปลดล็อกความกดดันทั้งหมดของทีมเยือน เปิดฉากการฆ่าอย่างเลือดเย็นในครึ่งหลัง แล้วเวสต์แฮมล่ะ เขาทำอะไร ไม่มี เกมรับเปราะ เกมรุกไร้พิษสง แถมอีกไม่กี่นาทีต่อมา ความซวยก็มาถึง นาทีที่ ห้าสิบสี่ โทมัสโซเซก โดนใบแดงตรง จากการพุ่งเสียบใส่โจเอาปอลินยาแบบไม่กลัวขาหัก วี เอ อาร์ เช็คชัด ผู้ตัดสินไม่ลังเล ไล่ออกจากสนามทันที นี่คือจังหวะที่เปลี่ยนเกมโดยสิ้นเชิง เวสต์แฮมที่ตามอยู่หนึ่งประตูต้องเหลือ สิบ คน คุณลองคิดสิครับ เกมดาร์บี้สุดกดดัน แต่คุณต้องเล่น สิบต่อสิบเอ็ด มันไม่ต่างอะไรจากการยื่นมีดให้คู่แข่ง แล้วบอกว่าฆ่าฉันซะเถอะ และใช่ สเปอร์สก็ไม่ปราณี นาทีที่ ห้าสิบเจ็ด Lucas Bergvall ซัดประตูที่ สอง เกมนี้เหมือนถูกติดตาย เวสต์แฮมที่เหลือ สิบ คนไม่มีปัญญาจะสวนกลับอย่างมีคุณภาพ ทุกการครองบอลเต็มไปด้วยความกดดันและความกลัว เสียงโห่จากแฟนเวสต์แฮมเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ จากการเชียร์กลายเป็นเสียงบ่น เสียงสบถ นี่มันทีมบ้าอะไร ทำไมถึงเล่นได้ห่วยแตกขนาดนี้ และเหมือนเวสต์แฮมจะยังตกนรกไม่พอ เพราะนาทีที่ หกสิบสี่ สเปอร์ได้ประตูปิดกล่องจาก Micky van de Ven ที่เติมขึ้นมายิงยัดเสาแบบไม่เหลือซาก สามศูนย์ ต่อหน้าแฟนบอลตัวเอง คุณลองนึกภาพสิครับ แฟนบอลที่เสียเงิน เสียเวลาเดินทางมาเพื่อเชียร์ทีมรัก แต่สิ่งที่เห็นคือการถูกคู่แข่งร่วมเมืองเหยียบย่ำเหมือนทีมไร้ค่า คุณจะรับได้ไหม และสิ่งที่เจ็บปวดที่สุดคือ ความพ่ายแพ้นี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นภาพสะท้อนของเวสต์แฮมในฤดูกาลนี้ ฟอร์มตกต่ำ ขาดพลังใจ เล่นในบ้านก็ยังเหมือนทีมเล็กที่รอวันตกชั้น คำถามที่ต้องถามตรงๆคือ นี่คือเวสต์แฮมที่แฟนๆรู้จักจริงหรือ ทีมที่เคยสู้ยิบตา เล่นด้วยใจนักสู้ มันหายไปไหนหมด หรือว่าพวกเขากำลังจะกลายเป็นเพียงทีมกลางตารางที่หลงทาง และวันนี้ความจริงโหดร้ายก็ได้ตบหน้าพวกเขาเข้าเต็มๆ หลายคนอาจจะถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเวสต์แฮมกันแน่ คำตอบสั้นๆเลยครับ ทีมนี้ไม่มีโครงสร้างเกมรับที่แข็งแกร่งพอ และไม่มีเกมรุกที่เฉียบคมพอจะขู่คู่แข่ง ลองสังเกตดูเกมนี้แม้ครึ่งแรกจะสูสี แต่จริงๆแล้วสัญญาณอันตรายโผล่มาเพียบ คือการเสียบอลแดนกลางง่ายๆ ฟูลแบ็กดันสูงแล้วโดนสวนกลับ แดนหน้าขาดการเชื่อมโยง เวสต์แฮมเหลือทีมที่รอผิดพลาดมากกว่าทีมที่รอโอกาส นี่คือความแตกต่างชัดเจนกับสเปอร์ส ทีมที่มาพร้อมระบบการเล่นที่โคตรมีวินัย กดดันเป็นจังหวะ รู้ว่าจะเร่งตอนไหนจะถอยตอนไหน รู้ว่าจังหวะไหนต้องฆ่าให้จบ
สเปอร์สของโทมัส แฟรงค์ผู้จัดการทีมคนใหม่กำลังสร้างทีมที่สมดุลอย่างน่ากลัว กองกลางพลังหนุ่มอย่างซาและเบิร์กวาวที่มีทั้งพลัง วิ่งไม่มีหมด และกล้าเสี่ยงยิง แนวรับที่มีวานเดอร์เฟนแข็งแกร่งเหมือนหินผา เติมเกมก็ได้ ยิงประตูก็ยังได้อีก เกมริมเส้นที่พร้อมพุ่งเข้าหาคู่แข่งทุกครั้งทำให้เวสต์แฮมต้องถอยหลังรับอยู่ตลอด ถามหน่อยเถอะครับ นี่คือสเปอร์สทีมเดิม ที่หลายคนล้อว่าไก่อ่อนจริงหรือ วันนี้พวกเขาพิสูจน์แล้วว่า เราไม่ใช่แค่ทีมลอนดอนเล็กๆ อีกต่อไป แต่เราคือผู้ท้าชิงตัวจริงของพรีเมียร์ลีก แล้วเวสต์แฮมล่ะ พวกเขากลายเป็นตัวประกอบในเกมดาร์บี้ที่ควรเป็นของพวกเขาเองด้วยซ้ำ การโดนใบแดงของโซชิก ไม่ใช่แค่ความผิดพลาดเล็กน้อย แต่มันคือความสิ้นหวังที่ถูกขยายออกมาให้คนทั้งสนามเห็น นักเตะขาดสมาธิ ขาดวินัย และเลือกตัดสินใจที่โง่เขลา ถามจริง ๆ เถอะครับ แฟนเวสต์แฮมรับได้ไหม กับการที่กัปตันทีมหรือผู้เล่นหลักๆของคุณ เล่นแบบไม่คิดหน้าคิดหลัง นี่มันเกมดาร์บี้ นี่มันศักดิ์ศรี คุณจะมาขาดสติจนทำทีมพังทั้งเกมแบบนี้ได้ยังไง แต่เอาตรงๆนะครับ ถ้าไม่มีใบแดง เวสต์แฮมก็ยังดูเหมือนทีมที่กำลังจะพังอยู่ดี เพราะตลอดทั้งเกม พวกเขาแทบไม่มีโอกาสยิงที่สร้างความกดดันให้ผู้รักษาประตูสเปอร์สเลย ถามว่าแฟนบอลต้องการเห็นอะไร พวกเขาอยากเห็นการต่อสู้ การกัดฟันสู้ การเล่นให้สมศักดิ์ศรีดาร์บี้ แต่สิ่งที่ได้เห็นคืออะไร เกมรับที่รั่วจนเหมือนประตูไม่มีบาน เกมรุกที่ไร้จินตนาการ เล่นไปก็มันรอเวลาตาย ผู้เล่นที่เหมือนหมดไฟตั้งแต่ยังไม่หมดเวลา นี่มันไม่ใช่เวสต์แฮมที่แฟนรัก นี่คือเงาของเวสต์แฮมที่แฟนๆไม่อยากยอมรับ และเมื่อคุณมองภาพรวมทั้งเกม คุณจะเห็นชัดว่า นี่คือสัญญาณอันตรายสุดๆ เวสต์แฮมแพ้คาบ้าน สามศูนย์ ไม่ใช่เรื่องปกติ มันคือการส่งเสียงเตือนว่า ทีมนี้กำลังจะตกชั้นหรือเปล่า คุณคิดดูสิครับ ทีมที่เคยสร้างความลำบากให้กับ Big Six ทุกครั้งที่เจอกัน วันนี้กลับกลายเป็นเหยื่อให้สเปอร์สเฉือนฉับ ทั้งๆที่นี่คือลอนดอนดาร์บี้ ถ้าคุณเป็นแฟนเวสต์แฮม คุณจะยังมีความหวังกับทีมนี้อยู่จริง ๆ หรือ หรือว่ามันถึงเวลาต้องยอมรับแล้วว่า ฤดูกาลนี้ทีมกำลังดิ่งเหวอย่างไม่มีเบรก เมื่อเสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้น ภาพตรงหน้ามันโหดร้ายเกินกว่าที่แฟนเวสต์แฮมจะรับได้ ทีมรักของพวกเขาไม่ใช่แค่แพ้ แต่คือการแพ้ที่ไร้ทางสู้ ถูกย่ำยีต่อหน้าแฟนๆของตัวเอง ราวกับกำลังตะโกนว่า พวกนายไม่มีทางหนีจากความจริงอันเจ็บปวดนี้ได้ คำถามคือ ต่อจากนี้เวสต์แฮมจะทำอย่างไร จะลุกขึ้นสู้ หรือจะปล่อยให้ทีมกลายเป็นซากปรักหักพังที่ไม่มีใครเหลียวแล แฟนบอลหลายคนเริ่มตั้งคำถามกับเกรแฮม พอตเตอร์ ผู้จัดการทีม เขายังควบคุมห้องแต่งตัวได้ไหม ทำไมนักเตะถึงขาดแรงกระตุ้น แท็กติกที่เคยหวังว่าจะพาทีมกลับมาสู่เส้นทาง มันหายไปไหนหมด นี่คือช่วงเวลาที่โคตรอันตรายสำหรับโค้ชและสโมสร เพราะถ้าไม่รีบแก้เกม ความเชื่อมั่นจะพังทลาย และเวสต์แฮมอาจไม่ใช่แค่ทีมท้ายตาราง แต่จะกลายเป็นผู้ตกชั้นตัวจริงที่ไม่มีใครสงสาร ในขณะที่เวสต์แฮมกำลังดิ่งเหว สเปอร์สกลับยืนขึ้นสูงกว่าเดิม ชัยชนะ สามศูนย์ ไม่ใช่แค่ สาม คะแนน แต่มันคือประกาศศักดาต่อทั้งลีกว่า พวกเราไม่ใช่ไก่อ่อนอีกต่อไป พวกเราคือนักล่าที่พร้อมจะกัดทุกทีมให้ขาดใจ นักเตะหนุ่มอย่างซาและเบิร์กวาลกำลังเติบโตเป็นเสาหลัก กองหลังอย่างวานเดอร์เฟนกำลังสร้างชื่อว่าเป็นหนึ่งในเซนเตอร์ที่น่ากลัวที่สุดในลีก นี่มันไม่ใช่แค่ทีมที่พึ่งดวง แต่คือทีมที่มีระบบ มีพลัง และมีหัวใจที่กระหายความเป็นแชมป์ ถามหน่อยครับ แฟนสเปอร์สยังจะกล้าบ่นว่าเราจะไม่ได้แชมป์อีกไหม หรือว่าฤดูกาลนี้คือปีที่ฝันของพวกเขาใกล้จริงกว่าที่คิด สิ่งที่เจ็บปวดสำหรับแฟนเวสต์แฮมคือพวกเขาไม่ได้แพ้ให้กับสเปอร์สทีมเดิม แต่พ่ายแพ้ให้กับสเปอร์สเวอร์ชั่นอัปเกรดที่เต็มไปด้วยพลังและความมั่นใจ
มันเหมือนกับการยืนเปลือยกลางสนาม แล้วถูกคู่แข่งจับโยนลงหลุมต่อหน้าคนทั้งโลก แต่ถามจริง ๆ เถอะครับ เวสต์แฮมสมควรได้รับเสียงปรบมือจากแฟน ๆ ไหม หรือว่าพวกเขาสมควรถูกโห่ ถูกสาปแช่ง เพราะสิ่งที่แฟนบอลเห็นไม่ใช่การสู้ แต่คือการยอมแพ้ตั้งแต่ยังไม่หมดเวลา สุดท้ายแล้วเกมนี้ไม่ได้เป็นแค่ สาม คะแนนธรรมดา มันคือสัญลักษณ์ของสองเส้นทางที่สวนทางกัน เวสต์แฮมทีมที่เคยมีหัวใจนักสู้กำลังหลงทาง ตกต่ำและอาจหายไปจากลีกสูงสุดถ้าไม่รีบแก้ไข สเปอร์สทีมที่เคยดูแคลน วันนี้กำลังพัฒนาเป็นสัตว์ร้ายที่พร้อมจะชนทุกทีมใหญ่ในอังกฤษ คำถามสุดท้ายที่อยากฝากไว้กับแฟน ๆ ทุกคน คุณคิดว่าเวสต์แฮมยังเหลืออนาคตในพรีเมียร์ลีกจริง ๆ หรือ และคุณเชื่อหรือยังว่าสเปอร์สทีมนี้กำลังจะกลายเป็นแชมป์?